พยากรณ์ดวงชะตาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับผู้ที่เกิดราศีกุมภ์นะครับ ราศีกุมภ์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ของทุกปีครับ
ครับผมโดยทั่วไปชาวราศีกุมนะครับบอกว่าปีหน้าได้ไพ่ไพ่เดท นะครับเพราะนั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆเกิดขึ้นกับคุณมากมาย นะครับ มีเรื่องการย้ายงานเปลี่ยนงานมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันนะครับมีสภาวะน้อยใจสภาวะของการขาดแคลนในด้านต่างๆของชีวิตนะครับในปีหน้า แต่ว่า ถ้ามองในแง่หนึ่งนะครับมันก็อาจจะแปลว่าเป็นช่วงจังหวะที่มันมีการจบของปัญหาหลายๆด้านที่มันมีอยู่ในปีนี้นะครับมันไปจบเอาปีหน้าก็ได้ด้วยนะครับสำหรับปีหน้า ครับ
ครับ การงานครับ
ครับการงานขึ้นมาเป็นไพ่แปดเหรียญครับเพราะฉะนั้นปีหน้านี้ชาวราศีกุมทำงานหนักทำงานเยอะนะครับแต่มีความมั่นคงมากนะครับมีการเติบโตมีความก้าวหน้า มี การ มีผลตอบแทนเข้ามาอย่างอย่างดีส่วนคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเรียกว่างานไหลมาเทมา ทำให้เกิดเงินไหลมาเทมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ ปีหน้านี้นะครับชาวราศีกุมน้ำขึ้นให้รีบตักเลยครับ
ครับ การเงินครับ
ครับการเงินนะครับขึ้นมาเป็นไพ่สิบเหรียญเลยนะครับเพราะฉะนั้นปีหน้านี้ชาวราศีกุมนี่นะครับเฮงๆปังๆรวยๆแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น หาเงินหาทองนี่เรียกว่าเงินคล่องตัวรายได้ดีมากๆนะครับ เห็นแล้วอิจฉานะครับรวมถึงอาจจะทำให้คุณเองนะครับได้ซื้อทรัพย์สินนะครับเพราะฉะนั้นปีหน้ามีบ้านมีรถมีกิจการใหญ่โตนะครับมีอาคารพาณิชย์ตรงนี้เป็นเรื่องปกติของปีหน้าครับ
ครับ ครับ ไปเรื่องความรักครับ
ความรักของชาวราศีกุมปีหน้านะครับขึ้นมาเป็นไพ่จักรพรรดิ มันอาจจะกลายเป็นว่านะครับคุณเป็นใหญ่นะครับคุณเลือกเองว่าคุณจะจัดการยังไงกับความรักนะครับรวมถึงมันอาจจะแปลว่าบ้างานมากเกินไปจนไม่มีเวลาให้กับชีวิตคู่ก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะแปลว่ามีผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งเข้ามามีบทบาทมีอิทธิพลในเรื่องความรักของคุณ นะครับ แล้วเพราะฉะนั้นนะครับในปีหน้าของคุณ เรื่องความรักนี้ก็อาจจะต้องนะครับอ่อนโยนอ่อนหวานบ้างนะครับคุณชาวราศีกุม ครับ
ครับ ไปเรื่องสุขภาพครับ
สุขภาพของชาวราศีกุมนะครับในปีหน้าสุขภาพแข็งแรงครับแต่อาจจะ ไปฉลองกันบ่อยเกินไปจนทำให้เกิดการเจ็บป่วยจากการจากความอ่อนเพลียนะครับเพราะนั้นหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอรับรองว่าคุณจะแข็งแรงได้ทั้งปีครับ
ครับ สุดท้ายเรื่องคำแนะนำครับ
ครับคำแนะนำนะครับขึ้นมาเป็นไพ่ Magician นะครับ มันก็เลยบอกว่านะครับในปีหน้านี้นะครับพยายามใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่ พยายามกล้าพูดกล้าอธิบายนะครับขอความช่วยเหลือขอความเห็นใจของคนอื่นนะครับปีหน้าเป็นปีของการที่คุณต้องเข้าสังคมนะครับแล้วก็เรียนรู้อะไรต่างๆอีกมากมายนะครับแต่การเข้าสังคมของคุณการใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณจะทำให้คุณเติบโตก้าวหน้าแน่นอนครับ
ครับ ก็จบไปสำหรับราศีกุมนะครับ ราศีกุมเปิดมาก็ตกใจด้วยไพ่เดทนะครับ แต่ว่าที่ตามมานี่ดีที่ทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับ
<chuckles>
เป็นการเปลี่ยนแปลงของชีวิตนะครับ
อืม
จบปัญหาปีนี้เพื่อดีในปีหน้านะครับ
เปลี่ยน